ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ย นี่ไง โอ้ มันเป็นที่โทรสินะ มันเป็นที่โทร สงสัยเราคงโทรไม่ได้แล้วเพลง <laughs> เราคงโทรไม่ได้แล้วสินะ ดูทรงแล้ว เราโทรคุยกันไม่ได้เลย ในนี้ ใช้ Discord โทรไปก็ไม่ได้อยู่ดี <laughs> รีเพลง เอาล่ะมัน เพลงช่วยพิมพ์เม้นต์มาหน่อยสิ พิมพ์เม้นต์มาหน่อย อยากเห็นว่ามันขึ้นยังไง พิมพ์เม้นต์มาหน่อยสิสู พิมพ์เม้นต์มาหน่อย เค <laughs> เห็นแล้ว เฮ้อ เราคงคุยได้แค่ในนี้สินะ เราคงโทรกันไม่ได้เลยเพลง เศร้า เศร้า ตอนนี้แบงค์แล้วแม่ป้าเดียวทาน แล้วตอนนี้พี่ขึ้นเป็นยังไง ขึ้นว่าพี่ไอ้นี่ยัง พี่เล่นยัง พี่เล่นเกมยัง อย่าขำตัวละครเราเลย <laughs> เพลงลอง ลองอะไรนะ ลองดูหน่อยซิว่าพี่ยัง stream เล่นอยู่หรือเปล่า stream เล่นอยู่ไหมเอ่ย เรา stream อยู่หรือเปล่าเพลง หรือไม่ หรือใช่ เรา stream อยู่ไหมเอ่ย stream อยู่ โอเค เราสงสัยเราคงคุยได้แค่นี้อะ คุยได้แค่ในนี้อะ เพราะว่าเราโทรคุยไม่ได้ โทรคุยไปไมค์มันปิดเองอัตโนมัติ โคตรแย่ จอยมาเลยเพลง จอยมา พี่รอเพลงอยู่ พี่ไม่สามารถดีแท็กเพลงได้ พี่ไม่สามารถดีแท็กเพลงได้แล้ว พี่จะเป็น ตัวปั่นเครื่องแล้ว ฮือ ไม่มีคนดูเลย ฮือ 4 นาทีแล้ว ฮือ มีแค่เพลงที่ดูอยู่คนเดียว ฮือ ฮือ เรามาเป็น ใครมาขอ ฉันไม่รู้จัก คือนี่เด็ก อือ ออกไป อือ เป็นเชลลี่ค่ะ เชลลี่ My name is Shelly cause I'm a shell โอ้ยแหละ Can no better Kitten is my best friend <laughs> สวัสดีเพลง สวัสดี แย่จังเลยนะ ที่เราโทรคุยกันไม่ได้ เพราะว่าพอโทรคุยปุ๊บมันจะปิดไมค์เองอัตโนมัติ เราไปเล่นกันเลยไหม เล่นกันเลยไหม มาเลย ถ้าพร้อมก็มาเลยตามดิฉันมา ดีจ้า <laughs> ตอบช้าจัง มา มันก็จะไม่มีใครเข้ามานะ เพราะโซนตรงนี้คือ <laughs> อย่าตามค่อยมา ค่อยจะเล่นกับเพื่อน ค่อยจะเล่นกับเพื่อน อย่าตามค่อยมา เพลงมาเลย ปึ้ง 10 9 8น่าเสียดายจริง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  อย่าเข้ามานะคะ อย่าเข้ามา โซนนี้คือโซนของเพื่อนโดยเฉพาะ ห้ามใครเข้ามาเด็ดขาด ห้ามใครแม้แต่คนเดียว เฮ้อ ถ้าเกิดว่าเราเป็นตัวโล่เราคงแหลกตาย มีอยู่คำเดียวคือแหลกตาย เพียงแต่เป็นตัวโล่ที่มันช้ากว่าที่เราเล่น หมายถึงอะไร แล้วสีคือสีเดียวกันซะด้วยโอ้สุดยอดมาก ตีมอยู่ ใน Steam อ๋อ บรรยากาศใช่ไหม มันช้ากว่า โอ้ โอ้เน็ตเรานี่ดีจริงๆดูซิว่าเราจะเจอใคร แบตพอใช้ได้อยู่ เก็บเทปอะไรกันโอ้ยอุ้ยใครเห็น ใครเห็น อ๋อฟิน น้องฟินเองค่ะแต่เราไม่เห็นเพราะว่าเราตาบอดเกิน บวกกับเราแหลกอีก นิดหน่อยไม่นิดหน่อยอะโคตรแหลก ว้าว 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 ว้าวโคตรแหลกเลยว้าว ว้าว ว้าวมาก โคตรแห่งโคตรแหลก อือหือ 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 สวัสดีเพลง นี่เพลงกำลังบิน เพลงกำลังบินวีวีวี เดี๋ยวพี่ช่วยให้ การทำงานเป็นทีมทำให้อะไรอ่ะอ่านไม่ทัน ฮัลโหล ค่อยหนืดค่อยหนืดมากเลย ค่อยหนืด ค่อยหนืด ทำไมเพลงไม่ปั่นเครื่องอะ เพลงลองล่วงหน่อยสิ อย่าตายไว้แล้วกันนะขอร้อง ฉันทำเครื่องด้านฉันทำเครื่องด้านโอ้ my god โอ้ไม่นะจะมีใครบางคนมาไหม ไม่น่ามีหรอก เย้ไม่มีใครมา สงสัยฟินหูหนวก นี่ไงฟิน โห เกือบอยู่ใกล้นะเนี่ยแต่ทำไมไม่ได้ยิน ทำไมไม่ได้ยิน เป็นการเล่นที่ดูแบบโคตรทรมาน เพลงยังอยู่ไหมเนี่ย ยังอยู่ แต่ตอนนี้นะคะ น้องเพลงได้หายตัวไปเรียบร้อยแล้วค่ะ หายไปไหนก็ไม่รู้ เปิด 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 โอ้ไม่นะ โอ้ยไม่นะ โอ้ยไม่นะ โอ้ไม่ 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 ค้างเรียบร้อยแล้ว พี่แหลกเกิน พี่แหลกเกิน <laughs> เอาทันอยู่ <laughs> เพลง <laughs> โคตรแหลกเลย ทุกอย่างก็ดูแบบแหลกนิดนึงหมดเลย แหลกหมดเลย เป็นการ live stream ในนี้ที่คือแบบโคตรทรมาน What's attached แฟร์ แฟร์มากเลย เปิดมาเลยค่ะ ขอไม่เจอกูกับสแคปฉันนะ ถ้ามีฉันออกนะ <gasps> ไม่คิด เอาตาย อู้อุตส่าห์เห็นเม็ดคิด <laughs> แต่ต้องมาตาย เน็ตโคตรกากเลย จะบอกว่าตอนนี้เนี่ย มีแค่เพลงคนเดียวที่ดูสุดยอด เอาล่ะ หวังว่าคนดูเขาไม่ค่อยจะดูตอนกลางคืนเท่าไหร่ สงสัยน่าจะดูตอนกลางวันแน่เลย จริงไหม ตืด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 เพลงอยู่คนเดียวอยู่ลำพัง ว้าเวมาก <laughs> ไม่น่าตายเลยนะ ว่ามันมีคำคนมาหาเพลง มีนามว่าลูอี อีอุ้ย เกือบนะเพลงเกือบแล้วนะ สู้เพลงสู้ อุ้ย อุ้ยจะบอกว่าโคตรแหลก นั่นไม่ใช่ skill อะไรตอนนี้เพลง <laughs> เพลงสู้ต่อไปนะ พี่ตายแล้ว ตายชั้นส่งก็ไม่ก็ เน็ตกลางเกิน สู้ๆนะเพลง You can do it. You can do it. Bruh. <laughs> ตายเลยใช่ไหมเนี่ย เจอเลย มา เดี๋ยวที่หลังจะลองไลฟ์ตอนกลางวันแหละเพราะไลฟ์ตอนกลางคืนมาดูแบบเราต้องพยายามพูดเบาๆด้วยไง เพราะว่า พ่อกับแม่นอนอยู่ เราจะเป็นน้องจีจี้ดีกว่า โลโอไดโลโอไดโลโอ ทีพจจีจี ไงเพลง เย้ <laughs> กลับมาอีกครั้ง กลับมาอีกครั้ง ไปเพลงเราไปกันต่อ พี่เป็นจีจี้แล้ว พี่เป็นนักสุ่มของเกลือมาดีเพเบิล หมุนติ้วเลย น้องน่ารัก เพเบิลน่ารัก เออเออ นี่เป็น very very cheap one pound fish นะ 6.5 เอา 1 pound fish 6.5 เอา 1 pound fish very very cheap very very cheap 1 pound fish 6.5 เอา 1 pound fish 6.5 เอา 1 pound fish น้องลองไลฟ์แนวตั้ง โอเค เดี๋ยวทำ มั้งนะ 6.5 เดี๋ยวจะลองดูขอเล่นเกมแป๊บนึงนะ <laughs> เราติดเกม ติดเกมมากเกินไปบีไล เขาบอกว่าให้ลองไลฟ์แนวตั้งอะเพลง เดี๋ยววันพรุ่งนี้ตอนเกือบๆบ่ายๆมั้ง จะลองไลฟ์ดูแนวตั้งนะ เดี๋ยวเพลงไอ้ trinket อีกอันนึงเพลงเอาอะไรมา เดี๋ยวไม่ใช่สิเพลงไม่ได้เอาอะไรมาเลยเดี๋ยวอีก trinket อีกอันนึง Oh my god stuck เอาอีดอกไม้ไม่ให้โอกาสเลือกของเลย <laughs> เอาเพิ่ง เพลงเพิ่งครั้งแรกเองนะใจเย็นสิ Why เพลงผ้ามันแผลมันแผลสิ่งนี้คือ แบน อุ้ย เอาเราไม่หยิบผ้าพันแผล ยังไม่ถึงไหนเลย เอาใหม่ โมริยาคือใครอะ ลืมแล้ว เพลงไปกันต่อ <laughs> อุ้ย พี่เป็นตัวละครตามเพลงดีกว่า มาดู trinket ที่เพลงใช้สิ เรามา เป็นฝาแฝดกันเถอะ มาเขาดูซิเพลงเอา trinket โรเจอร์มาอันดับแรกนี้อันดับสองนะ ก็เป็น ฟิน ฟินอยู่ไหน ฟินอยู่นี่ เอาเดี๋ยวเพลงไปไหนอะเพลงไปไหน เพลงเราพี่ด้วย เพลง ตอนนี้ ค้าง โคตรค้าง โคตรค้างเลยอะ เพลงจะซื้อ skin เหรอ จะซื้อ skin ตามพี่เหรอ ใช่ไหม ไม่เป็นไรเพลง พี่เป็น เปลี่ยนเป็นดิฟุต ไม่ ฝาแฝด ฝาแฝด แฝดแล้วเย้ฝาแฝดแล้ว เพลงไปกัน เอาเพลง เอาเพลงเปลี่ยนแล้วอ่ะเอาเปลี่ยนน้ำมั้งอ่ะ Very very cheap one profit ว้าวค่อยหายตัวได้ด้วย ว้าว ว้าว ไปกันเพลง ห้ามเปลี่ยนอังกฤษนะ เนี่ยพูดเป็นทันขับคำเปลี่ยนแล้ว ไหนดูซิอังกฤษเหมือนกันแล้วใช่ไหมโอเคไปกัน เพลงไปกันเลย ชิป ซิอุ้ย 6.5 of 1 profit 6.5 of 1 profit นี่ใครอยากกินปลาไหมคะนี่ปลาสองตัว นี่ใครอยากกินบ้างเอ่ย ปลาสองตัว 6.5 of 1 profit อย่าเปลี่ยน trinket นะเพลง เราต้อง trinket ให้เหมือนกัน ถ้าก็ หวังว่าเพลงยังคงดูไลฟ์พี่อยู่นะ เพราะในไลฟ์ดูแบบว่าไม่มีเสียงตอบรับจากใครเลย twin เย้ twin เออเราคือฝาแฝดกันเพลง เย้ twin twin เย้ twin we are twin yes sir yes sir girly girly นี่คือ ฟินสองตัว We was a twin ใช่ถูกต้องเพลงถูกต้อง ถูกต้องเลย ป๊อปปี้ค่อยวิ่งอยู่ค่อยวิ่งอยู่ ค่อยวิ่งอยู่ <laughs> เราผิดไหมที่ลากใส่น้อง เซฟน้องเพลง <coughs> วันพรุ่งนี้เราสัญญาเลยถ้าเกิดว่า ไม่มีนี่นะ ถ้าเราไม่ได้ไปเที่ยวนะเราสัญญาเลยวันพรุ่งนี้ตอนบ่ายเราจะไลฟ์แน่ นี่เราวิ่งได้ นี่เครื่อง มันมีใครโดนฉวบไปหนึ่งหัวใจนะ เพลงใช่ไหมนั่นน่ะ <coughs> มีแค่เรากับเพลงแล้วนะเนี่ย นั่นไงตาย เพลง ตายบ่อยจัง What about me? What about me? What about me and you together? พี่ว่านะ พี่ว่านะเพลง เราไปเล่นเดทเร็วดีกว่าพี่ว่า <laughs> เล่นเดทเร็วเหอะ อีป๊อปปี้ เดทเร็ว เดทเร็ว ไปเดทเร็ว ไปเดทเร็ว ไปเล่นเดทเร็วเหอะ ออกค่ะถึงเวลาออก ออก ออกค่ะ ไปเดทเร็วกันเถอะ เย้ เย้ เราจะพาทุกคนมาดูบั๊กด้วย